ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 37 ตั้งจุดบริการประชาชนในห้วงเทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2567 เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2567 ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 37 จัดกำลังพลบูรณาการร่วมกับร.17 พัน 3 ในพระองค์ พร้อมด้วยเสนารักษ์เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราช จัดตั้งจุดบริการประชาชนในห้วงเทศกาลสงกรานต์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนา และผู้ที่เดินทางสัญจรไปมา ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน ถึง 17 เมษายน 2567 ณ บริเวณหน้าแขวงทางหลวงเชียงรายที่ 1 อำเภอเมืองเชียงราย ทั้งนี้ได้มีการจัดกำลังพลจิตอาสา พร้อมเสนารักษ์เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราช ออกให้บริการประชาชนในจุดสำคัญต่างๆ ดำเนินการแจกน้ำดื่มลูกอม และผ้าเย็นให้แก่ประชาชนด้วย